เมแกน เป็นหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ที่น่าอัศจรรย์ใจ เธอเป็นตุ๊กตาที่เหมือนมีชีวิต โดยถูกตั้งโปรแกรมไว้ให้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเด็กๆ เป็นมิตรที่เก่งกาจที่สุดของพ่อแม่ผู้ปกครอง เมแกน ถูกออกแบบโดยเจมม่า ผู้พัฒนาหุ่นยนต์คนเก่งจากบริษัทของเล่น มีความสามารถรับฟัง เฝ้าดู เรียนรู้ไปกับเด็กที่เธอจับคู่ด้วย แต่ทว่าเรื่องราวไม่ง่ายอย่างที่คิด เมื่อจู่ๆ เจมม่าต้องกลายเป็นผู้ดูแลหนูน้อยเคดี้ หลานสาวกำพร้าวัยแปดขวบ เจมม่ารู้สึกไม่มั่นใจและไม่พร้อมที่จะทำหน้าที่ผู้ปกครอง ภายใต้ความกดดันแสนสาหัสจากที่ทำงาน เจมม่าจึงตัดสินใจจับคู่หุ่นยนต์เมแกน ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ต้นแบบของเธอกับเคดี้หลานสาวของเธอ เพื่อแก้ปัญหาทั้งสองเรื่อง การตัดสินใจดังกล่าวนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ไม่อาจจินตนาการได้ เมื่อเมแกนกำลังทำบางอย่างที่น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ เจ้าหุ่นยนต์เมแกนเริ่มไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจมม่า มันเลือกที่จะยึดถือคำสั่งที่ว่าจะไม่ยอมให้ใครทำอันตรายเคดี้ และใช้ความรุนแรงในการจัดการทุกอย่างที่เข้ามาคุกคาม พร้อมกับค่อยๆเผยความชั่วร้ายของมันออกมา